เกษียณอย่างมีคุณค่า อำลาด้วยความสุขสันต์ ครูมะลิวัลย์ โกศัลวิตร์ นางมะลิวัลย์ โกศัลวิตร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองศิลาพรชุมชนวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางมะลิวัลย์ โกศัลวิตร์ เกิดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรของจ่าสิบเอกประมูล และนางอุไรวรรณ แก้วนาคา มีพี่น้อง 5 คน การศึกษา จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอาเวมาริอา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอารยศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ โรงเรียนพณิชยการอุบลราชธานี เอกการบัญชี ปี 2534 อนุปริญญา เอกบรรณารักษศาสตร์ ปี 2536 ครุศาสตรบัณฑิต เอกการประถมศึกษา วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ชีวิตครอบครัว ปี 2527 สมรสกับนายสมชิด โกศัลวิตร์ มีบุตรธิดา 3 คน ปัจจุบัน บุตรสาว นางวาทินี แสนโท ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองศิลา ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2524 ครูโรงเรียนเยาวเรศศึกษา ปีพุทธศักราช 2540 บรรจุเป็นข้าราชการครู โรงเรียนชุมชนบ้านโนนแดง ตำบลตูม อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี และในปีพุทธศักราช 2555 ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านหนองศิลาพรชุมชนวิทยา ตำบลโคกก่อง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีถึงปัจจุบัน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ทำทุกวันให้เป็นวันดีๆ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของคุณครู เป็นผู้มีจิตคิดทำดี ครูมะลิวัลย์ โกศัลวิทย์